เสียงมันจะได้ไหมอะคุณ
อ่าไม่เป็นไรฮะสบายมากตรงนู้นเขาลองไปลูกค้ามาลองเสียงแล้ว
อ๋อแล้วเสียงเสียงเสียงฟ้าจะเข้าไหมอะ
<laughs> ฮะ โอ้โหสบายมาก
อ๋อได้ค่ะ
โทรศัพท์เข้าดี
อ่าโทรศัพท์ตัวนี้ดูดเสียงฟ้าคนเดียวไม่มีเสียงอื่น
เดี๋ยวขอกินน้ำ
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะ
<laughs> อ่าตรงนู้นเขาลองเสียงอยู่ฮะมีลูกค้ามาลองเสียง เนี่ย เขาลองเสียงกัน อ่ายกมาแล้วนะฮะนี่เราก็ลุยกันเลย เนี่ยฮะเขาลองเสียงกันอยู่โหเมื่อกี้เขาลองเขาสุดยอดนะเขา
เออทางนู้นฝ่ายลองทางนู้นก็ลูกค้าอีกเจ้าลูกค้ามาเป็น
เขา ลูกลูกค้าเขาลองแบบเขาเอาจริงเลย
คือ
เขาเขาลองจริงจังมากเลยนะ นะ
คือเครื่องเสียงเฮียต้อยนะ
ใช่
อัดไปเลย
ใช่
อัดมันสุดๆเอาไปเลย
นี่เขาอัดเต็มที่เลยนะเขากะว่า อัดเต็มที่แบบว่าเหมือนกับเขาเอาใช้งานจริง
ใช่ใช่
ดูดิเขาแบบ
ก็ให้เขาทำเอง
ใช่ใช่
ให้เขาอัดไปเลยลูกค้าพอใจอัดได้พอใจเลยไม่ต้องกลัวพังแต่เฮียต้อยมั่นใจว่าของของของเฮียต้อยไม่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 
เนาะ อืม มั่นใจว่าของเฮียต้อยแน่นอน นะ นะเหมือน
อันนี้เฮียต้อยมีทุกอย่างเลยนะสินค้าไม่
เหมือนเหมือนกับลองเหมือนกับลองของเลย
ใช่เหมือนกันเนี่ยจากลูกค้าจะซื้อปีกเฮียต้อยก็มีนะซื้อเป็นชิ้นชิ้นซื้อ
<laughs> โอ้โห อ๋อเนี่ยเป็นแยกชิ้นขาย
แยกชิ้นขายของมีหมดแยกชิ้นขายตู้ตู้ซื้อเป็นใบก็มีขายนะพวก
นะ ที่จัดชุดอยู่เนี่ยนะ
ลูกค้า จัดชุดลูกค้าจะซื้อแอมแอมตัวหนึ่งสองซื้อสองตัวซื้อตู้ใบหนึ่งซื้อตู้เปล่า
เออ อืม
ตู้เปล่าเฮียต้อยก็ขายนะเฮียต้อยขายหมดนะทุกอย่างแต่ยกเว้นเฮียต้อยตัวเฮียต้อยเฮียต้อยไม่ขายนะ
อ๋อ เหรอโอ้ แบบตอนนั้นเลือกตั้งอบตนี่
นะ
ขายป่ะ <laughs> เออ
<laughs> นะตู้ตู้ป่องตู้เปล่าเฮียต้อยขายหมดนะ
นะ เออเนี่ยเฮียถ้าเกิดเขาบอกขาดน็อตตัวหนึ่งเนี่ยเฮียขายไหม
แถม
แถมเลย
เพราะว่าของพวกนี้อย่าอย่าไปเอาอย่าไปขายลูกค้า
นะ นะถ้าคุณลูกค้าที่เชียงรายบอกว่าขาดน็อตตัวหนึ่งเฮียต้อยบอกมาเอาฟรีเลย
มา
ขับรถมาเอานะ <laughs> อันนี้หยอกๆนะฮะ
ไม่ <laughs> อะไร แต่วันนี้โอ้โหลูกค้ามาจากเชียงรายนะยอมเลย
หยอกๆนะฮะอ่ามาเรามาดูกันดีกว่า
อ่านะลูกค้า ดอกเดิกก็มีขายนะเรียกลูกค้าดอกเดิกเฮียต้อยมีขายหมดนะ
ฮะ
อันนี้ก็ขายเป็นชิ้น อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะเอฟเฟกต์แท้นะมันเป็นเหล็กนะลูกค้า
ฮะ
โยนได้เลยนะแต่มันเนี่ยเนี่ย
อย่าโยนอย่าโยน <laughs> ครับเชื่อครับว่าโยนได้ <laughs> นี่นะฮะ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นเหล็กนะเอฟเฟกต์แท้เลยนะลูกค้าเฮียต้อยลองละมาลองให้ดูเป็นไง
นี่ ฮะ ใช่ นี่นะฮะมันมีไปดูคลิปได้นะฮะคลิปผมมีมีหลายคลิปที่ถ่ายไป
โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่ใช่เนี่ย
นะ
ไม่คือคือลองเนี่ย
ฮะ
ต้องลองให้ให้ลูกค้าดูว่า
เป็นเป็นมิกไบเนาะ
ใช่มิกใบ
มิกไบ
อันนี้สิบสองช่องนะลูกค้า
สิบสองช่องอันนี้เอาไปเอาไปจัดงานอีเวนต์ได้เลยนะ
เออ ใช่ใช่
แบบที่เขาแบบอะไรนะ
ตัวนี้ก็ขายดีนะ
มีไมค์มีเล่นกีตาร์มีนักดนตรีมาเล่นได้เลยเนาะ
ใช่ไอ้นั่นดนตรีนะเป็นตัวนี้ก็ขายดี
ฮะ
ก็ราคานี้นะลูกค้า
ฮะ
สี่พัน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะลูกค้า
สิบสองช่อง
สิบสองช่อง
สี่พันกว่าบาทเอง
สี่พันบาทเก็บเงินปลายทางด้วยนะลูกค้า เก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางลูกค้าเนี่ยนะสิบสองช่องนะตัวนี้รุ่นใหม่แล้วนะรุ่นใหม่เลย
ฮะ ฮะ เป็นมิกใบนะบอกกันก่อนไม่ไม่มีแอมในตัวนะ
เป็นมิกใบ บอกก่อนนะเป็นมิกใบนะลูกค้าดูดิ
ฮะสี่พันกว่าบาทนะฮะ
นะเป็นเป็นเหล็กนะ
ฮะ
สี่พันบาทอ่าดูแล้วก็ตัวผัดมาก็
โอ้ถูกมากนะฮะ
ตัวนี้ก็กี่ช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกช่อง
หกช่อง
หกช่องก็เป็นเหล็กเป็นเป็นเหล็กเหมือนกันลองลองจากตัวใหญ่นี่มานะ
ฮะ
อ่าลูกค้าก็ถ้าย่อมหน่อยก็เอาเป็นเอาหกช่องหกช่องเล่นไม้ได้สี่ตัวนะ
ครึ่งหนึ่ง
แล้วก็เล่นกีตงกีตาร์เป็นเหล็กนะเอฟเฟกต์แท้
ฮะ
เอฟเฟกต์นี่แท้เลยเนี่ย
เอฟเฟกต์ไมค์ใช่ป่ะ
อ่าใช่เอฟเฟกต์ไม้แท้เลยนะ
สามพันกว่าบาท
อ่าสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทฟรี
เอ๊ะเมื่อกี้สิบสองช่องเท่าไหร่นะ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบฮะเพิ่มพันเดียวฮะ
เพิ่มพันเดียว โอ้โหอันนี้คือเป็น option เลยนะ
อ่า option เลย
เป็น option เลย
นะราคา
เป็น ผมว่าเอานี้ไปเลยนะแล้วแต่ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไร
สำสำหรับคนที่แบบว่าใช้ใช้งานแค่นี้
ใช้งานแค่นี้
ไม่ต้องเยอะ
ไม่ไม่ต้องเยอะ
จะได้ไม่ต้องเสียตังค์อีกพันหนึ่ง
ใช่อ่าสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งนะลูกค้าเนี่ย
อืม ฮะ
นะ นะแล้วก็เป็นเหล็กนะไปเล่นกีตงกีตาร์ ตัวนี้ก็ลองลงมาจากตัวหกช่องนะก็ช่องเท่ากัน ทุกอย่างแต่ว่าลองลงมาก็เป็นราคาก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้ก็ mix ใบเหมือนกัน
มิกบ้านเหมือนกัน
ฮะ
ก็ฟรีฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางแต่อันนี้เป็นพลาสติกนะลูกค้าบอกก่อนนะเฮียต้อยต้อง
อ๋อไม่ไม่อันนั้นเป็นเหล็ก
มีอะไรต้อง ต้องแจ้งต้องบอกลูกค้าให้ละเอียด
ฮะ
ว่าเป็นเหล็กเป็นพลาสติกเอ่อ เอ่อเป็นเหล็กเป็นพลาสติกเนี่ยต้องบอกลูกค้าให้ละเอียดเลยทุกอย่างต้องจริงใจอ่ะ
ฮะ
นะลูกค้าเนี่ยเป็นพลาสติกนะ สวยๆเนี่ยเอ่อ สองพันเป็นมิกเอ่อสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม
ฟรีฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ
อ๋อเป็นพลาสติกจะถูกหน่อยนะฮะลงมาอีกพัน
ใช่อืม
เดี๋ยวหลายคนสงสัยว่า mix ใบก็คือ mix mix ใบเนี่ยคือไม่ใช่
มิกบ้าน มันมันไม่มี power ไง
มันไม่มี power มันต้องเอาไปพ่วงกับ
มันไม่มีเล่นนิดเดียวเลย
power
ใช่ต้องไปต้องต้องมี
แต่
power
ฮะ
มาเสริม
แต่มันควบคุมเครื่องเสียงได้มันควบคุมระบบเสียงได้เปิด
ควบควบคุมเครื่องเครื่องเครื่องเสียง เสียงแหลมเสียงทุ้มเสียงเบสมันจะละเอียด
ทุ้มแหลมอะไรได้ ละเอียดกว่า
น่าละเอียดไปเล่นกีตงกีตาร์
อ๋อนี่นะฮะคือความหมายของ
ส่วนปลี
mix ใบนะฮะ
ปีก็
ถ้าถ้าเอา mix มาต่อกับ pre ไม่มี amp ได้ไหมฮะไม่ได้
ไม่ได้ดิไม่ได้
แต่ต้องมี amp เนาะ
อ่าไม่ได้
pre นี้เป็นตัว pre คล้ายๆกับ mix อะพูดง่ายๆ
อ่าฮะ
เนาะ นี่นะฮะ
อ่ะปีราคาเขาไม่ได้
นี่ฮะราคาอยู่ตรงนี้นะผมว่าตรงนี้นี่ฮะราคาอยู่นี่
อ๋อมองไหม ปีนี่เอ่อเป็นปีกล่องเหล็กนะลูกค้าเอ่อ
ฮะ
ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะ
ฮะ
เป็นปีนี้ละเอียดมากเลยฮะมันก็เป็นรุ่นใหม่หมดแล้วเดี๋ยวนี้ของรุ่นใหม่มามันเปลี่ยนรุ่นเร็วฮะ เอ่อเล่น ยู เอส บี ได้นะเล่นบลูทูธก็ได้นะปีนี้ YouTube ได้นะ YouTube ก็กดไปที่โหมดเนี่ย
บลูทูธเนาะ
อ่ากดไปที่โหมดสุดท้ายนะ
ฮะ
อ่าแล้วก็ไฟไฟบลูทูธก็จะขึ้น เนี่ยไฟบลูทูธก็จะขึ้น เล่น ยู เอส บี ได้นะเป็นกล่องเหล็กนะ
ฮะ
นะ
ปีปีนี้คล้ายๆกับ mix ไหมเฮีย
ปีนี้ก็
แต่แต่มันเป็นปุ่ม
เป็นใช่ใช่เป็นปุ่มเป็นหมุน
เป็นหมุนแต่ว่า mix เป็นตัวเลื่อนใช่ไหม
เป็นตัวเลื่อนละเอียดนิดนึง
แต่ที่จริงการทำงานคล้ายกัน
คล้ายกัน
เนาะ
ใช่
ต้องไปต่อพ่วงกับแอม
ต่อต่อควงกับแอมแอมก็เข้านี่
ฮะ
ข้างหลังนี่บิดได้นะลูกค้าบิดบิดเบรก
เออ เพิ่มได้
เป็นเป็นรุ่นรุ่นรุ่นบิดอ่ะ
ฮะบิดได้
นะเราบิดได้นะลูกค้านะข้างหลังเนี่ย
ฮะ
เนี่ยอันนี้ก็ช่องช่อง mix ลูกค้าไปเสียบโทรศัพท์เสียบคาราโอเกะข้างหลังนี่ได้เลยนะ
ฮะ
ราคาก็
พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเองโอ้โหปีถูกมาก
พันเก้าร้อยเก้าสิบ ฟรีฟรีค่าขนส่งนะลูกค้าฟรีเก็บเก็บเงินปลายทาง
ฮะ
อันนี้ก็เป็น pre cross เป็นตัว pre cross นะลูกค้า เอ่อ
อ่าเนี่ยฮะราคาเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่นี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 ่ นี่
อ๋อมองไหม
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้ pre cross เป็น pre cross นี่ก็เล่นได้สองสามสี่ channel สองสามสี่ channel แล้วนะ
สองแล้วก็สามแล้วก็สี่อ่า
อ่าอ่าก็เป็น pre cross นะเป็นปีเอ้ย
สอง channel ก็ได้สาม channel ก็ได้สี่ channel ก็ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ ก็นะลูกค้าเนี่ย ข้างหลังก็เป็นเป็นปลั๊กสามขา
ฮะอ๋อ
นะ เป็นปลั๊กสามขาปลั๊กเสียบไม้
เนี่ยเสียบไมค์ เนี่ยครับ
นะลูกค้าเนี่ยเป็นเป็นเป็น pre cross ส่วน
อันนี้เป็นแอม
พอพอ power ตัวเนี้ย
power อ่า
เอ่อ มันมันวัตต์มันสูงกว่า ดี เค Music นะ เป็นเป็นตัวใหม่ เดี๋ยวต้อยเอามาเอามาแทน ดี เค Music เพราะว่าช่วงเนี้ยไอ้ ดี เค Music ของของมันยังไม่เสร็จ
ของไม่เสร็จ
ตัวนี้มันมันแพงฝ่าแล้วหนักฝ่า
ฮะแต่ขายราคาเท่ากัน
หนักฝ่าแอม ไม่ได้ขายราคาเอ่อราคามัน
สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบบาท ตัวนี้มันจะได้ ดูที่ลูกค้าหนักหนักอึ้งเลยนะ หนักมากแล้ว
โอ้โหนี่หนักนะฮะ
หนัก
โอ้โหแสดงว่าไอ้หม้อแปลงมันใหญ่มาก
แล้วลึกอ่ะได้ได้ลึกฮะ
ฮะ
ได้ลึกแล้วก็เอ่อตัวนี้มันแต่ว่าเฮียต้อยเอามาจับสองคูณสองนะเฮียต้อยไม่ได้เพิ่มราคาลูกค้านะ
ฮะ
แต่ยังแพงกว่า ดี เค Music ก็ห้าร้อยบาทนะเฮียต้อยไม่เพิ่มราคาลูกค้าเลยเพราะว่าถือว่าเราของเราขาด
อ่า ฮะ ของเราขาด
ใช่ไหมแต่ว่าแต่แต่แต่ว่าเราไม่ได้เลิกผลิตนะของเราผลิตยังไม่เสร็จอ่าของมันขาด
เราก็มาแทน เดี๋ยวเรามานะอ่าฮะ
ของมันของมันขาดอยู่สิบห้าวัน
ฮะ
เราก็เอาตัวนี้ให้ลูกค้าก่อนตัวแรงฝ่า
ฮะ ครับ
แรงฝ่าเนี่ยสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ฮะเนี่ยโอ้โหหนักอึ้งเลยนะ
เนี่ยตัวนี้หนัก ตัวนี้แรงฮะแรงแรงฝ่าวัตต์สูงฝ่า อ่าเป็นรุ่น พี เอ หกพัน
ฮะแล้วก็อันนี้เป็นโอ้โหปลั๊กไฟ
อ่าปลั๊กไฟเฮีย
ทำเอง
เฮียต้อยทำเองเนี่ย เนี่ยปลั๊กไฟเพราะว่าสมัยก่อนเฮียต้อยเคยทำปลั๊กไฟขาย
ฮะ
สมัยสมัยที่ทำให้ทานินอะไรเงี้ยเฮียต้อยเคยทำปลั๊กไฟขายนะตอนนี้ราคาสู้จีนไม่ได้เฮียต้อยก็เลยโมโมอยู่อยู่ข้างบนน่ะ
ฮะ เออ
เนี่ยเด็กผลิตปลั๊กไฟกับคนเนี้ยวิทย์ วิทย์เคยเคยทำปลั๊กไฟใช่ไหม
นี่ อ่านี่ฮะเด็กยิ้มแป้นเลยนะเด็กผลิตปลั๊กไฟ
อ่า
<laughs> เป็นผู้หญิงอะทำปลั๊กไฟเก่งนะฮะ
เนี่ยไอ้มี
ยู เอส บี ที่เสียบโทรศัพท์
ไม่ไม่ใช่ที่เสียบเอ่อที่อ่าใช่ที่เสียบสายชาร์จอ่ะ
หาสายชาร์จโทรศัพท์นะ
นะอันนี้เบรกเกอร์อย่างดีนะลูกค้าอ่าเบรกเกอร์อย่างดีเลยอ่อนมากเลย
ยูเอส บี ฮะ ฮะ
ไฟโลกไฟเกินนิดๆหน่อยๆมันตัดเลยเพราะเฮียต้อยเป็นช่างไฟเฮียต้อยรู้
อืม ฮะ
อ่ามีปลั๊กเนี่ยป้ายนะยี่ห้อนากาชินะ
ฮะ
เป็นกล่องเหล็ก ข้างหลังก็สวยๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่ลูกค้าใช้ไม่หมดหรอกแปด
โอ้แปดช่อง
แปดข้างหน้าอีกช่องหนึ่งเก้าช่องมีมีเวลาเสียบจะมีไฟ
ฮะ
เอ่อจะมี ไฟขึ้นน่ะว่าเราเราขึ้นอยู่เท่าไหร่สองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบสองร้อยห้าสิบกันนะ
ฮะ
สายไฟในเฮียต้อยใช้ดิ
เส้นเบลเริ่มนะ
เผื่อทุกอย่างเผื่อหมดนะ
นะ
ทุกอย่างเฮียต้อย
ข้างในข้างในนี่ทองแดงเป็นกำกำ
ทองคือเฮียต้อยทำเองนี่นะเฮียต้อยใช้ใช้ทองแดงแท้เลยนะ
<laughs> ฮะ
ทองแดงเป็นสีทองแดงเลยนะเส้นใหญ่
สีทองแดงเลยนะ
นะเส้นใหญ่
เส้นใหญ่ๆเลยนะ
เส้นใหญ่เลยเพราะว่าถ้ามันมันช็อตอะไรเนี่ยมันเสียชื่อนะ
ฮะ มันมันจะไปถึงเครื่องเสียงเลย
ใช่แล้วอีกอย่างนะไอ้ตัวนี้ต้องไปขอมอกก่อนนะเดี๋ยวนี้พวกปลั๊กไฟต้องขอมอกหมด
ใช่ไหม ฮะ ฮะ
แล้วไม่ขอมาเอามาผลิตขายไม่ได้นะพวกพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะต้องขอมอกแต่บริษัทเราทุกตัวต้องมีมอกนะไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้นะ ฮะ อันนี้ก็พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่ราคาอยู่นี่
ก็ราคาอยู่ที่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะลูกค้าเก็บฟรีฟรีค่าขนส่งนะเก็บเงินปลายทาง
ฮะ เก็บเงินปลายทางใครอยากได้ปลั๊กไฟดีๆไปใช้นะตัวนี้ได้เลย
ใช่เนี่ยสั่งสั่งเฮียต้อยได้เลยเพราะไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้เฮียต้อยทำเองนะ
เฮียเอาไปต่อทีวีได้ไหม
อ่าใช่ทุกอย่างเนี่ยเนี่ยต่อ
เอาเอาไปต่อทีวีกับเครื่องเสียงชุดเครื่องเสียง
ใช่
home theater ได้ไหม
ใช่ได้ได้หมดเลยเฮียต้อยรับประกันเรื่องเรื่องเรื่องปลั๊กไฟเลยเพราะว่าเฮียต้อยเคยทำปลั๊กไฟขาย
<coughs> ได้ใช่ไหม นี่ ฮะ ก็คือเอาไม่จำเป็นต้องใช้กับเครื่องเสียงเอาไปต่อทีวีแล้วก็มีชุด
ใช่
home theater
ใช่ใช่ต่อจะได้หมดเลยไม่ต้องกลัวเลยนะสายไฟเพราะทุกอย่าง
ลำโพง soundbar ได้หมด โอ้โห อ๋อนี่แล้วมีเบรกเกอร์ให้ด้วย
ใช่เฮียต้อยเผื่อให้หมดเลยนะ
ฮะ
อี คิว ส่วน อี คิว เนี่ย อี คิว ก็หลายหลายช่องเหลือเกินเนี่ย
มันหลายช่องใช่ใช่ใช่
สองชั้นเหลือเกินนะ
มันหลายช่องเหลือเกิน <laughs> เออโอ้โหถ้าคนคนเล่นนะเขาเล่นตายเลยนะอย่างเงี้ย
แต่น่าจะแต่ อี คิว ลูกค้าก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ราคาก็ น่า เขาเล่นตายเลยลูกค้าไม่ค่อยชอบ
ใช่เพราะว่าใช่ผมก็ชอบนะ อี คิว พูดตรง
ใช่เพราะ
เสียงละเอียดมันละเอียดมาก
ละเอียดแต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่
ก็ดูดิกี่ช่องอะ ฮะ
คนรุ่นเก่าจะชอบ
คนรุ่นเก่าชอบมาก อี คิว เนี่ยโดยเฉพาะผมก็ชอบนะ
อืมอืม
สมัยเรานี้เราชอบ อี คิว นะเราเจออี
ใช่
คิว ไม่ได้เลยนะเราวิ่งเข้าใส่ นะ
<laughs> นะ
อืม
ราคาอยู่ที่ตัวนี้นะสองชั้นนะ
โอ้โห
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบก็คือ ซ้ายขวาว่างั้นเถอะ
ใช่ป่ะเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่ง
ซ้ายขวาใช่ไหม สองช่องมันคือซ้ายขวาเนาะ
ใช่ใช่
บนซ้าย
อ่าอ่าเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งนะลูกค้า
ไปทาง ฮะ อี คิว ถูกๆนะฮะ
ถูกๆนะข้างหลังมีมอกรนะ
ใครที่ชอบแต่มันละเอียดจริงๆถ้าถ้าใครเล่นเป็นนะเนี่ย
อ่า ใช่เล่นเป็นนะปลั๊กปลั๊กดูมีมีให้พร้อมเลยนะ
เสียงละเอียดมาก ฮะต่อไม้ได้ด้วย
ต่อไม้ได้ด้วย นะลูกค้า
ต่อต่อไมค์ได้ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นช่องไมค์ได้ใช่ไหมอ่ามี
นี่ไงช่องใหม่
อ่ามีช่องไมค์นะฮะ
นะลูกค้า มีครบหมด
ผมกลัวพูดผิดไม่ใช่อะไร <laughs> แล้วก็ไมค์ลอย
สุดท้ายมาถึงตัวพระเอกของไมลอยที่ที่ลองให้ดูที่ลองห้าสิบเมตรสบายๆหกสิบเมตร
โอ้ อ่าใช่ โอ้โหนี่หกสิบเมตรเลยวันเมื่อกี้
เนี่ยวันนี้เฮียต้อยลองนะมันน้ำหนัก
หกสิบเมตรแถมมีฝาผนังบัง
เป็นเหล็กนะ ฝาผนังบัง
นะ
นะน้ำหนักดูน้ำหนักไม่หนักมากเป็นเหล็กหนักมากไม่ดีมันปวดไหล่เวลา
ใช่ใช่ใช่โอ้โหหิ้วไหลเอียงเลย
เวลาเนี่ย นะแต่ก่อนลูกค้าบอกว่าโอ้โหน้ำหนักไม่มีเลยไม่มีน้ำหนักนะ
ฮะ
ลูกค้าเข้าใจผิดนะไม้นี่นะถ้าหนักมากไม่ดีนะลูกค้าเพราะว่าเฮียต้อยเป็นช่างเฮียต้อยจะรู้ดีเพื่อน้ำหนักเนี่ยต้องพอดีพอดีนะเป็นเหล็ก
ใช่ เอาแบบพอประมาณ
เอาแบบพอประมาณนะนี่ก็กดไอ้กดไอ้ขึ้น
นะ หนักหนักมากเหมือนยกเวทไปร้องเพลงอ่ะนะโอ้โหร้องเพลงร้องโอ้ยเอียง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 
อ่าใช่ใช่ไอ้นั่นอะไรยินเราไม่ เนี่ย ข้างในไอ้เวลากดเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นว่า ไอ้เราปรับจูนตรงกันไหม
ฮะอ๋อมีเลือกได้ด้วย
จอข้างใครข้างอ่าข้างข้างใครข้างข้างซ้ายข้างขวาต้องจูนกันนะให้มันตรงกันแล้วก็จะมีบอกว่าถ่านเนี่ยเราเหลือเยอะไหมไฟมันก็จะขึ้น
อืมอืม มีขึ้นหมดเลย
มีขึ้นหมดเลยนะเป็น
แบตเตอรี่
เป็นไม้ย่านอยู่ดูดเสียง
ดูดเสียง
ดูดเสียง
ไม่ต้องเอามาไม่ต้องอมเข้าปากมันกันเถอะ
ไม่ดูพูดเบาๆนะลูกค้าร้องเพลงเบาๆใช่
อ่าบางถ้าเป็นไมค์ไมค์ที่ไม่ค่อยดีอ่ะเราจะเอาชิดปากแล้วมันจะดูด
ใช่ ดูด
ดูดปากเราปิดปิด
เบาๆเบาๆเบาๆใช่
อ่า
แล้วก็เนี่ยเรื่องเรื่องความไกลห้าหกสิบเมตรสบายๆที่ลองให้ลูกค้าดู
ฮะ
กล่องนี้ก็ห้าร้อยละกล่องอลูมิเนียมนะ
ชัดเจน เฉพาะกล่องนะฮะ
กล่องอลูมิเนียมกล่องเหล็กนะเป็นเหล็กหมดนะ
ฮะกล่องอลูนี่แถมกล่องอลูมิเนียมด้วยเหรอเนี่ย
แถมกล่องให้กล่อง
อ๋อนี่กล่องไม้เหรอ
กล่องใหม่
ผมนึกว่ากล่องมาขายต่างหาก <laughs> กล่องของไม้
แล้ว กล่องนี้ก็ห้าร้อยละราคากล่องของใหม่
อ๋อโอเคเลยนะฮะ
ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ
รวมกล่อง รวมรวมกล่องนะ
รวมกล่อง เนี่ยราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ฮะ
เก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่ง
ฮะ โอ้โห
นะ เนี่ยเนี่ย
นี่นะฮะมีครบเลยนะเป็นแต่ของเฮียนี่มีครบเลยทั้งไม้ทั้งอะไรอย่างเงี้ย
มีครบเลย เนี่ยขาตั้งขาตั้งเนี่ย
ขาตั้งก็มี
ขาตั้งก็อันนี้
อ่า
ใหญ่หน่อยเป็นเหล็กหนาหน่อย
ฮะ
นะเป็นเหล็กหนาหน่อยนะหกร้อยอันละหกร้อยบาทอีก
ฮะ
แล้วก็มีมีปั้นเสียบให้ด้วย
ก็คือคู่ขายเป็นคู่คู่ละพันสอง
แถมคู่ คู่พันสอง
อันเดียวก็ขาย
ขาย
หกร้อยบาท
ครึ่ง
ครึ่งอันก็ขายครึ่งอันเท่าไหร่สามร้อย
ครึ่งอันไม่ขาย <laughs> ไม่ขาย ต้องตัดออก
<laughs> ตัดเอา
นะเสียบนะลูกค้านะลูกค้าไปยึดยึดได้
ครึ่งอันเอาไปใช้ทำอะไรนะ อืมอ๋อนี่มีมีอันนี้มีฐานให้ด้วยนะ
เอาไปยึดเอาไปยึดกับตู้ อ่าเผื่อเผื่อลูกค้าไปใช้ตู้ที่มันไม่มีรูรูแป้นนะ
ฮะอ๋อนี่นะฮะไปยึดกับตู้
นะ หก
อ๋อบาง
หกร้อยบาทนะ
บางบางตู้ไม่มีรูใช่ไหม
ใช่ใช่
เราต้องเอานี้ไปยึดก่อนแล้วก็ถึงจะเสียบอ๋อ
ใช่ใช่แล้วแต่ลูกค้า ฟรีค่าขนส่งนะเก็บเงินปลายทางนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง
ฮะ ขาด้วย ขามีกล่องใส่เรียบร้อยเลย
ใช่อ่าฟรีไอ้ไอ้นี่ตู้สิบแปด
ฮะ
สิบแปดออเดอร์หกลูกค้าจะให้จัดสี่คูณสี่สิบแปดออเดอร์หกก็ได้นะเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายลืมลืมบอกไป
ได้หมด ฮะ
นะลูกค้าจะให้จัดไอ้สิบแปดออเดอร์หกเนี่ย ก็ได้นะเป็นเป็นเป็นราคาสี่หมื่นหกพันเหมือนกันราคาเดียวกันนะราคาตัวที่เขายกไปหมดแล้ว
<laughs> ยกไปหมด
ยกไปหมดเดี๋ยวเขาเขาสั่งไปอีกสี่ชุดอะเดี๋ยวต้องคืนนี้ต้องประกอบ
เออ มาแล้ว
ออเดอร์เข้ามาแล้วเมื่อกี้เด็กเขาบอก
โอ้ออกเครื่องเดินเข้ามาแล้วโอ้นี่ก็ลองกันฮึมๆเลยนะอันนู้นก็สองคูณสองนะ
นี่เขาก็ลองกันด้านหนึ่งเขาก็ไปลองสองคูณสอง
โอ้โหสองคูณสองขนาดนี้นะ
ทางด้านนู้นเขาก็ไปลองลองแล้วก็ยกลองแล้วยก
อ่าโอเคนะฮะสนใจติดต่อเฮียต้อย
ยังได้ฮะ สนใจติดต่อเฮียต้อย
คือคือตอนนี้โทรมาถ้าเกิดเฮียต้อยไม่ได้รับไม่ต้องไม่ต้องตกใจ
ค่ะ
มีมีมีเจ้าหน้าที่รับ
น้องๆเขารับอยู่เจ้านี่มีมีพนักงาน
นะแต่ต้องโทรมาเบอร์ที่บอกนะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องโทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ให้นะ
ใช่ใช่ครับ
นะบางทีมันมีเบอร์ปลอม
อ๋อ
ไม่ได้นะ
ตอนนี้มันมันอะไรอ่ะก๊อปปี้
ใช่
มันมีเพจเขาบอกว่าปลอมอะไรมาบอกอธิบายให้เขาฟังหน่อยดิ
มีเบอร์ปลอม เนาะ
อ๋อ เหมือนกับว่าเวลาลูกค้ามาทักแล้วเพจเอ่อ Line นั้นน่ะเขาจะมาทักลูกค้าอีกทีหนึ่งแล้วก็เสนอราคาที่ถูก่ถูกเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช อือหือ
อย่างเช่นลดสามพันสี่พันเพื่อให้โอนเงินก่อนอย่างเงี้ยไม่มีนะคะทางทางเรา
เนาะแล้วก็ให้เลขบัญชีอีกบัญชีหนึ่งไป
ใช่
โดยที่ไม่ใช่เลขบัญชีของเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ ไม่ได้เลย
คือของเราเนี่ยมีหน้าเพจแน่นอนนะ
ค่ะ
หน้าเพจไปดูได้เดี๋ยวผมปักไว้ใต้คลิปให้แล้วก็เบอร์โทรแน่นอนนากาชิ
ค่ะ
เบอร์โทรแน่นอน
อุตสาหกรรม
ลูกลูกลูกค้าอย่าไปหลงเชื่อคนอื่นไม่ได้เลยนะ
นะฮะ ใช่ใช่
ตัวจริงเสียจริงคือเจ้าของคนเดียวนะ
อ่าเฮียต้อยนะ
เฮียต้อยนะ
โอเคนะฮะ
มีอะไรก็โทรเข้าปรึกโทรเข้าบริษัทได้เลย
นะ
ลูกค้าอย่าไปโดนใครเขาหลอกนะไม่เอานะตอนนี้มันมีคนหลอกเยอะ
ใช่ใช่ เฮียเฮียเต่าเฮียตีเฮียอะไรไม่มีเฮียต้อยคนเดียว
ไม่เอาตอนตอนนี้มันมีฮะอ่าตอนนี้มันมันมีคนที่เขาบอกว่า เป็นอะไรอ่ะเป็น
เป็นเป็นพนักงานเฮียต้อย
อ่าไปหลอกว่า
เป็นเซลล์เฮียต้อยอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่ใช่ไม่ได้นะนี่นะดูหน้าตัวจริงเสียงจริงนะ
อ่ะขออนุญาต
ครับขอบคุณ
เฮียเปิดหน้ากากนิดนึงอ่ะผมอยู่ห่างๆนะ
ได้
นี่ดูหน้าเฮียต้อยชัดๆนะ
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นะฮะ
นะนี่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 
นี่ผมต้องยืนห่างๆนะฮะเพื่อความปลอดภัยนี่เห็นไหมฮะนี่เฮียต้อยต้องเป็นได้อย่างนี้นะ
นี่นี่ ใช่ใช่
เฮียหล่อนะเนี่ยอ่า
อายุหกสิบสองแล้วอ่ะ
หกสิบสอง
ทำตั้งแต่
หกสิบ
อายุยี่สิบฝ่า
เหรอ
ทำมาสามสิบปีแล้ว
โอ้โหนี่นะฮะ
นะทำตั้งแต่อายุยี่ยี่สิบฝ่า
หน้าตาหล่อๆอย่างนี้ต้องเฮียต้อยคนเดียวนะฮะอ่าโอเคครับขอบคุณมากนะครับเฮีย
แล้ว ขอบคุณนะครับสวัสดีครับคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ยังไงยังไงก็ช่วยเฮียต้อยนะก็เฮียต้อยก็ก็เพิ่งจะทำไม่
นะ อ่า
ไม่กี่เดือนเนี่ยแต่ยอดดูเท่าไหร่นะ
ฮะ
ยอดดูเป็นแสนแล้วเหรอ
ยอดดูจะล้านแล้ว
จะล้านแล้วเหรออ๋อ
ที่เข้าไปดูล่าสุดเจ็ดแสนกว่า
อ๋อก็ขอบคุณแล้วขอบคุณลูกค้าครับนะ
เจ็ดแสนนะโอ้ครบล้านนี่ฉลองเลยเนี่ย
ฉลองได้เลย
ล้านวิว
ล้านวิวก็เฮียต้อยก็เพิ่งจะทำมานานสามสิบปีแต่ว่าเพิ่งจะทำออนไลน์นะลูกสาวก็ทำเพื่อทำออนไลน์มาที่คุณหน่อมมาถ่ายกับ
เพิ่งมาทำออนไลน์เนาะ แล้วก็มี Facebook มี Facebook มี
ใช่ประมาณไม่กี่เดือนเนี่ย
มี YouTube มีอะไรครบเลย
โอ้แต่พอทำเนาะมาเดี๋ยวนี้เขาเข้าโรงงานมาเต็มเลยนะ
เข้ามาหาเฮียโดยตรง
มาหาเฮียโดยตรงเลยวันสามสี่สิบชุดสี่สิบชุดเต็มหน้ากระดานไปหมด
ใช่ ฮะ
นะก็ขายดีฮะขายดีขายดีจริงๆยอมรับว่าขายดี
นี่ฮะ ฮะ โอเคครับผม ฮะนี่นะฮะก็มาหาเฮียโดยตรงได้เลยเนาะ นี่นะฮะนี่ก็คือ อะไรคนทำปลั๊กใช่ไหม <laughs> คนทำปลั๊กคนสวยนะฮะนี่นี่นะฮะ ตอนนี้ก็นั่งทำปลั๊กอยู่เลยนะเอ้ยไม่ใช่ทำสายนี่เขาเก่งนะไม่เคยเห็นผู้หญิงมันทั้งนั่งเข้าหัวอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะฮะนี่